มาจ้าเป่าเย็น
ซับ ซับ
มา
ช้างค่ะ
มีจ้ะ
ตรงนี้
หนึ่งจ้ะ
โอ
แหละเนาะเพลงสั่งเนาะ
้
หู
หูมีจ้ะ หนึ่งจ้ะ
หนึ่ง
เคยค่ะ
ไม่มีจ้ะ
หาง
ไม่มีจ้ะ
เอ้า
หรือ
ไม่มีจ้ะ
หางบ่มีมันเป็นหยัง
เปล่า
มีจ้ะ
อุ้ย
สองจ้ะ
อันหนึ่งอะจอง
คิดที่มันจะมีง่ายๆก่อนจ้ะ
เบาค่ะ
ไม่มีจ้ะ
โต
มีจ้ะ
ช้างมันตัวโตนะคะ
หนึ่งจ้ะ
หนึ่งค่ะ
เขี้ยวค่ะ
มีจ้ะ สี่จ้ะ
ว้า
ว้าว
ย
ปา
หนึ่งสอง
ด
สามสี่
งาค่ะ
งา
จ้า
มีจ้า
เท่าไหร่วะ
หนึ่งจ้ะ
อุ๊ยวาสนาได้ทีละหนึ่งเพื่อนละได้ทีละสี่ผุน
ตาค่ะ
มีจ้ะมีสองหน่วยและยายแปดตา สองบวก สองเป็นสี่จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่เอา
ปอด ปอด
เอา ไปหอดใส่แล้ว
จมูก
มีจ้ะ สองจ้ะ
อีอันหนึ่งอะจอง
งาค่ะ
ง่าข่อยง่าแล้ว
โอ้งาแล้ว
เขี่ยวไปไปเกาะ
ไปแล้วจ้ะ
ไปแล้วเขี้ยวเขาได้สี่พุ่น
เดี๋ยว
หางค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ยาว
มีจ้ะ
เออคือเงาคือบกุล
สามจ้ะ
ปา
ว้า
น
ว
ไปแล้วบันนี่
หนึ่งสอง
เออยังไหลก็เขาอีกบัน
สาม ข่อยคือลองจบเพลง
ก็ลองจบแรกแล้วเดี๋ยว ก็ค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ง่วงไปเรียง
มีจ้ะ หนึ่งจ้ะ
หนึ่ง
พี่เพชรเรือหนึ่งนะยายแปร
ตัว
ไม่มีจ้ะ
เคย
ไม่มี
จมูก
ไม่มี
ตัวไปเรียงตัว
ไม่มี
เรียก
ฮะ
เรียก
ไม่มี
ใต้ใต้
ไม่มี
งา
ไม่มี
มี
มี
เออมี
หนึ่งพี่เพชรชนะ
โอ้ย เอาข่อยบ่ได้ข่อยคือสิดีใจ
โอเคมาพี่เพชรครั้งที่หนึ่งเอาให้ได้จ้า
เออเอาท่าน
ไปกินกรรมการให้ได้
ตึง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 แล้วก็ลำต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 ำปีใหม่ไทยแลนด์ประเดิมแบงค์พันมาโอ้ตายสิบบาทอีกแล้ว
เติมตะลำตำ ตำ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 ปีใหม่ปี ใหม่
หนึ่งร้อยก็ไม่ได้นะคะได้สิบบาทจ้ะพี่เพชรเอาไปเลย
ที่เขาปีใหม่เราก็ยังวนเวียนอีหยัง โอ้ยตายหมด
มาแม่แปรเอาให้ได้ค่ะ
นี่ผู้ใดใจดีติดใบไม้ให้ข่อยบ่เนาะ
มา
สิบบาทซื้อหยังวะซื้อน้ำแข็งคอยออกน้ำแข็งนะ
โอ้ยขนมแข็งสิบบาทไม่ต้องไปดอกกินอยู่เฮียนน่ะกับน้ำโคกข่อยสิออกดอกมาลูกมาโอ้ยโอ้ยโอ้
เอาไปเดีย
ย
ว
บ่ได้จักบาทพี่เพชรมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งเอาให้ได้มา
ปีใหม่นี่ข่อยบ่
เจ้าใบบักไหลแม่เจ้ามาเอา
บ่ได้เพชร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 ปีใหม่บ่ได้เฮาไปบวชที่เถอะไป
มา
ใบเงินบักไหลเจ้าจังไหนมาตกของโอ้ย
เออ เอาขันเงินบักหลายก็บ่เอา
กินกรรมการให้เรียบกินกรรมการให้เรียบ กินกรรมกา
ห้าสิบบาทค่ะกรรมการกินเรียบ
ร ปีไม่ไปเที่ยวเสียละหกสิบบาท
ต้องไปดอกยิ่งแค่นั้นล่ะซื้อน้ำแข็งก็โคกว่ากินโลด